เอาลูกอ่อนหน่อยไปพร้อมพำกัน บัดนี้หันมาย้อนกาวเจ้าฟ้าลั่นมันเป็นนักเลงหัวใหม่อันตรพานในหมู่บ้านเป็นคนขี้เหล้าเมายาสูบซ่าดูดฟินเฮโรอีนหมู่นั่นกินเสียงบ่เหลือพบกับเจ้าฟ้าลั่นต่อผู้ขา
บัดนี้ฟังเสียงหวนหวนฟ้าตั้งเงางมฝนเมโคไหลไล่กันอยู่ทั้งฟ้า พระจันทร์ท่ามันแจ้งแสงทองขึ้นใบพระจันทร์ใส่แก่กาหน้าผาแจ้งแจมขาว มองดูสาวล้อหานป่านว่าเมืองพระอินทร์แม่นเจ้ากินท่านอย่างตั้งแต่ข้าวหลังพุ่น บนพระลาของอ้ายท่านยังแต่ศาสตร์ก่อนบนพระลาตำต่อยได้ท่านเข่าให้แก่กาม ขอโทษเด้อน้องลาแม่เจ้าอยู่เมืองใดหรือแม่นไทยเมืองบนมาเบิ่งคน เมืองไต เจริญสุขทุกท่านที่เคารพหลัก ข้าพเจ้าเองให้นามว่าฟ้าลั่น อยู่ในเขตบ้านอจรคามนี่เป็นเวลาหลายปีแล้ว พ่อแม่ก็ล้มเสียหายตายเสียจาก อยู่กับพี่ชาย สองคน คนหนึ่งให้นามว่าฟ้าสถาน ตระกูลข้าพเจ้ามิตรฟ้าก็ฟ้าเลย พี่ชายใหญ่ก็นำมา ฟ้าสิบเอกจ๋า ข้าพเจ้าเองก็บอกอื่นไกล กินเหล้าเมายาเป็นคนสารปัดสารเพอยู่ในหมู่บ้าน ต้องการแต่ผู้ยาผู้ยิ่ง ทุกเมื่อเชื่อวัน ตั้งแต่พอครับอ้าว <laughs> พี่จ๋าก็มาแล้วเหรอ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ตั้งแต่พ่อกับแม่ของเฮาได้ล่มหายตายเสียจากไป ได้ถิ่มตระกูลมรดกทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราขึ้นครอบครอง ทั้งสามคนนี่ลูกเมียกับบ่มี อยู่ในกองเงินกองทองเกิดเป็นมือเป็นวันกินแต่เราเมาแต่ยาเล่นการพนันสารพัดสารพา
นอกจากยาบ้า
อ้าว
ยามาจังสิบ่กิน
แต่ว่าไอ้ฟ้าลั่นเมื่อนี้เฮาสิไปคุยแสคุยเสาทางใดอ้าย
อ้าวฮ่าบอกเรื่องผู้แสผู้สาวขึ้นมาเนี่ย <laughs> ฟ้าลั่นนี่มันชอบเหลือที่สุดเลย เวลามันพ่อผู้หญิงคนไหนถ้าหากว่ามันมักแล้วก็มันจะต้องเอามาตกในกำมือของมันให้ได้บอกว่าลูกไผ่และเมียไผ่มันต้องเอาทุกๆคนเลย
ชุดมันมาเป็นเมียเลยแม่นบ่
โอเกี้ย
อ่า
อ้าย
เอาดีมากวันนี้เราเองจะออกเดินทางซะดีกว่าหาไปหาเด็กสาว
ไป มื้อนี้ที่ไปหาทางไหนแล้ว
ไอ้
เอ๊ะตะพัดเกิดมาผมยังว่าท่านพ่อสิ้นสองตอนเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> เขาต้องไปแถบชานเมืองก่อน
อ๋อ
ถ้าพ่อพ่อแถบชานเมืองต้องบันโลกเอาง่ายที่สุดเลยแม้ว่า
บ่พ่อสร้างเมืองเขาไปหลังคาเมืองเนาะ
<laughs> ไปไม่ได้ออกเดินทาง บัดนี้สมควรแล้วสาธยายก่อยก้าวบัดนี้บาบ้าวเท้าสีดาเนื้อแต่งตัว เลยเล่าควงเป็นชลาสกุดพันพิสดาวเลยหันแต่งตัวขั้วยาย พกขาพายหัตถกวยงี้ยาวถึงเวลาแล้วต้องเจ้าขันสาวหนาลวงเลย ทาดินแล้วเย้ยฟ้ามันเป็นเรื่องกำเว้นพอหน้าหน้าจิตตังมันปันเว้นโยขี้ขวัง สมควรแล้วสิเตรียมตัวตั้งท่าพยักคิ้วพยักหน้าดนตรีเริ่มส่งเสียง ผมก็เลยต่อเรื่องน้อยนาดเป็นสินจินตนาในใจสิยังไว้บ่รอสาม
โอ้ยอ่อนซ้อนเว้ย
เอาเลยครับ
กลับจากการมาถึงบ้านว่าเสียนตาหวานแฟนอายผัดบออยู่ ลูกแดงนอนอยู่ในอู่ทั้งน้ำตาเปียกโม มองหาสู่ก็บ่เห็น ผมลิขิตเพิ่นขีดเส้นหนทางเอารักเข้าสอง ตามมาถึงเห็นกองก็บ่เห็นเย็นจอย ลมไว้ไว้ตามหาน้องเลยเห็นกองหอดคองไผ่ ทางลูกแดงก็แอว คันตามไหล กำบ่เห็นกำนี้เวน โอ้ โอ้ย ลันนาม อุ้มลูกตามหาควันตาจะถึงหลวงโอ้แม่พุ่มพวงให้น้องกลับคืนบ้านก่อนลูกแดงก็ร้องหิวนมอดอ่อนพี่นี้ขอวอนให้น้องนั้นคืนบ้านนากลับจากทำงานถึงบ้านเมียพี่ไม่มี แต่ข่าวไม่มีเมียพี่นั้นมาหายไป มองเห็นลูกน้อยต้องยืนร้องไห้ ก็ลูกก็ไว้ปวดใจแสนทรมาน ตามหาน้องจะถึงเห็นกอกจนมาหอดของไผ่ตามหาน้องจะถึงเห็นกอกจนมาหอดของไผ่มองกว่าและตายเมียอายบ่มีเปิดที่ลีเข้าสู่เมืองหลวงเปิดที่ลีเข้าสู่เมืองหลวงเหลือก็ลงไปขายส่งลาเป็นละสินค้าหากว่ายังแก่กับสลาให้กลับขึ้นมาเลี้ยงลูกพักบอนลูกแดงอดอนหาเจ้าสู่วัน อันลังอำลามองฟ้าและเมืองกรุงไกล น้ำตาไหลอุ้มลูกน้อยกลับสู่อีสานนี่หรือความรักจะปวดอย่างทรมานอุ้มลูกคืนสู่อีสานส่วนแต่นั้นเขาไม่ใหญ่ดี มีรักที่นั่นก็ต้องมีทุกข์มองเห็นลูกก็สุขทั้งกายและใจ อาบแล้วผู้หญิงเสร็จแล้วแม่ขอวุ่นวายสิ้นสลายถึงไม่ตายไม่ขอเกี่ยวดอง จองห้องเดือนอคนใจสัวจองห้องเดือนอคนใจสัวไม่ผัวอยู่แล้วไม่ลูกอยู่แล้วจังไรถิ่มปล่อยนี้เกียรติให้พี่ได้สั่งไงแล้วพี่เกียรติให้พี่ได้สั่งไงแล้วพี่เกียรติให้พี่เฮ็ดอย่างนอกก็ดีเนี่ยป่านนี้เป็นพองจอยสาวซ้ำหน่อยสิมาวนมาเว้าคอยบอกขอเอา คอยยอมแล้ว น้ำเอ่ยน้ำเหล้ากินเมาไม่นานก็หายเมาเอ่ยเมาใจรักเขาไม่มีวันสางเมาเหล้าอย่างหนักสักพักก็หายเจือจางแต่เมารักนางนั้นมันไม่สั่งจางหายเมาเหล้าสาวสายก็หายไป เมารักครั้งใดหัวใจก็ไปเรียกหา น้องเอ๋ยโปรดเถิดจงได้เมตตาอย่าไม่พี่บางไปมากก็ดีเลยเธอ คนกินเหล้าพอถึงยามเมาเว้าบาปแต่ทั่วเมาความรักมัวตาเธอเมื่อลอยเขาว่าเมาเหล้าอย่างมากก็แค่อาเจียนเมารักนั้นเวียนปวดมองเหมือนเจ็บดองใจรักมากเมามากไม่อยากพูดจากับใคร บางวันร้องไห้คิดไปอนาถตัวเองเห็นสาวเดินผ่านหน้าบ้านได้แต่แอบมองรักเราทั้งสองสวรรค์ได้สร้างคู่กันต่างคนต่างอยู่ก็สู้หัวใจจาบันให้เธอและฉันอกหักครองรักตรอมตรม ฟังเขาร้องออกมาเป็นเพลงว่าเมาเหล้าเมาหลักอกหักมันกลุ่มสวรรค์ต่างแบ่งสอง นั่งมองฉันได้แต่นั่งมอง อยากจะร้องเมื่อเห็นน้องมีแฟนใหม่สวรรค์เอ๋ยสวรรค์สร้างให้จนใจ คนรักจากไปทิ้งพี่ไปไม่วนขึ้นมามันเฮาละเคยเลี้ยวไปเว้า มันเฮาละเคยเลี้ยวไปเว้าตกลงเอาก็มันก็แต่งก็มันก็แต่งแม้สวรรค์นั้นมากันแกล้งให้เอาได้แม่นนักกันสร้างสวรรค์สร้างสรรค์ไหลดีสร้างสวรรค์สร้างสรรค์ไหลดีมาจับเฮาปี ไกลกันซ้ำ
มีเมียพี่ก็จะป่ามีชู้พี่ก็จะป่ามีเมียพี่ก็จะป่ามีหมูมีหมาเสียวไฟแหละ
บัดนี้เว้านอผู้ฟังเอ๋ย วิทจากดงขันดอนไม้ ไก่นครขันเอายาน บัดนี้มาถึงแม่ดอกลำธารเอ้ยงัวข้างขวางัวข้างซ้ายหาทางข้ามกับบ่มี บัดนี้ใช้เชษฐามาจนใจขันเอานี้ หลับแม่เอ๋ยแม่หาทางข้ามขันบ่มี ได้มองเกอยืดคอสอง บัดนี้แนมไปตามขันลำคอ เสียหาเลือขันชีขาม ขันสายน้ำหากบ่มี บัดนี้เกตปณีคณะเอ๋ย ย่านหลายเดย่านแต่หยุดโจนี่
น้ำมากวงมาใหญ่เถอะเนาะ
แม่นบ่น้ำคือกวางแต่อาย
กะจังว่าอ้ายว่านั่นตัว
พี่ในราชการไปได้งานลำหนึ่งกับบ่มีแม่
อืม โอ้ยย่านหลายเดย่านแต่หยุดขันอยู่นี่พาน้องที่กันเศร้าเฮง
หยุดอยู่นี่สะก่อนกะซ้ำเรือมาจากลำกาเอาตัวเนาะ
มันบ่มีอีแค่บ่จ้า
โอ้ยบ่มีดอกลูกอีแค่
บ่มี
อีหลาอย่าลงไปไกลน้ำเด้อ
อืมบ่มีดอกลูกแค่นั่นนะ
ลอยข้ามไปได้อยู่บ่
มีแต่อีปูนะพ่อเนาะ
โอ้ยอย่าลอยละเว้ยเฮ้ย
คือฝนสิตกกับบ่จักดอกเนาะ
กะจังว่าอ้ายวาน
เป็นหมอกคุณด้วยมานั่น
น้ำใหญ่ไป บ่อยู่เด้
บัดนี้ลูกพ่อเอ๋ยเบิ่งตาวันมันทอแสงเหลี่ยมบังเดือปลายไม้
ตะเวนกับไก่สิตกดินแล้วเนาะ
ไก่สิคำนะแม่
อืม
สิบ่มีผีหลอกบ่คำมา
เฮ็ดจังใด
บ่มีดอกลูก
นอนใจ
โอ้ยบัดมองไปกันทาง ใต้ผัดมีเรือคันจอดอยู่
เอา
เห็นมาบักลาเรือน่ะนะห่วยมาล่ำน้อยเอาเรือให้ให้ล่ะ
ฮะ เลือดจะไหนมาลำหน่อยลำเด็กเถอะ
แน่
กะจังว่าพ่อว่านั่นตัว
ขึ้นผู้เดียวก็จมลงปองงอะไรพอนะ
โอ้ยมันลำดอยหลายก็ซะพ่อเกียรติมานี่แนมบ่เห็นเนาะ
พ่อ ผม ผมไปขี่เหรียญแล้วพ่อเด้อ
อุ้ยบ่ได้ลูกบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ว้าย บ่ได้เด้ลูกลาเดี๋ยวตกน้ำตายแน่
บัดนี้ว่าสาธุเด้อให้บุญคำดอกบุญสูง ให้คืนเมื่อขันหอดบานไปเห็นนาง พ่อแม่โต
เอาหอย
โอ้
ใส่กระเป๋าหนักที่เนาะ
อ๋ออ๋อ โอ้โอ้โอ้ ละนาง
หนูว่ามันจะเมื่อบ่ได้ดอกบ้านกูยาหั่น
โอ้ยได้อยู่ลูก
มันน้ำกว้างปานนี้สิไปจังได
แต่ว่าแนมเบิ่งเรือแล้วนี่คือสิขี่บ่ได้เบิดทุกคนเด้อ
เอาเราสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ป้า ป้าไปลงเล่นน้ำป้า
จังไหนเนาะบัดนี้
ลงเล่นน้ำเนาะ
เอา
หรือเสียเอาเอ้ยหอยบ่คำไปก่อน
เอาจังซี่นะ เอาจังซี่
ไอ้หอยผู้ใหญ่นับ
ให้ให้ป้าหอย กับอีหลากับบักลาดินั่งทาพ่ออยู่ฟังนี่
อุ้ยบ่ดอก
พ่อนั่นเอา
หนูย่านเด้ล่ะ
ย่านย่าน
อยู่กับป้า
แม่เนาะไอ้เนาะย่านเนาะ
ย่านไทยอำบีเดี๋ยวพ่อ้
โอ ยเขาบ่ไทย
แต่มาขี้น้ำ
เดี๋ยวอายจะเอาผู้ใดละคำไปก่อน
ดอกอืม สิเอาเกตมานี่พร้อมทั้งเอานี่ข้ามไปก่อนเฮือลำนี่ขี่ได้สามคน
เอา ลูกนั่นเด้สิบ่รักลูกเล่นน้ำบ่
เอาอยู่กับป้าอยู่กับป้าวะ
ไปกับพ่อ
โอ้ยเกดมานี่พอเสือใจดอกว่าป้าหอยน่ะสิเบิ่งลูกเบิ่งหลานใด
ป้าหอย เจ้า
เจ้าสิรักษาหลานได้บ่สองคนมันแหงกำลังดื้อ โอ้ยขอยย่านแต่เจ้าละนอนหลับนี่จากหลาน
พ่อไปเฮาลงเล่นน้ำได้เนาะ
ใส่ละเฮือเจ้าของเฮือเพิ่นเด
เฮือลำนี้ต้องขี่ไปเองได้บัดนี้
ตายเพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเรือเพิ่นแล้วเพิ่นสิหาว่าลักเรือเพิ่นเด
มา
เจ้าเราสิเห็นแก่โตสิเอาเมียข้ามไปก่อน
เอาไอ้ายก็เสียวกลับมาส่งคนตัว
จังสิกลับเตาย้อนมาเอาหน่อยอีกเทื่อสอง
ไปเอาเรือเอาเรือปลาหอยเอาเรือมาป้าปลาเรือ
หนูบ่อยู่ดอกสิไปพร้อม
ทำ
เรือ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 ปลาเรือ
แม่ล่ะ
อีลา
อันนี้เป็นเรือบ่นี่
ทาอยู่ฟังนี่เดี๋ยวพอไปส่งแม่ไก่พอแล้วกลับมาเอาดอกเด้อ ไปบ่โดนดอกอยู่กับป้าหอยเด้อล่ะเด้อ
ให้
เรือลำนี่สมาคืออันนี้แท้นี่
ให้เอาอยู่น้ำเด้อ
บ่ซัวสิกลับมาแม่
มันจังบยานพี่หลอก
บ่ยานดอกลูกลา
ให้หนูขี่นำบ่ได้ดอก
แล้วลงไก่ฟังเด้อ
อย่าท่านเฝ้าชี้ทะลุกละ
พ่อพ่อเมื่อกี้น้ำแน่
เออบักลาไปถาพ่ออยู่ฟังนั่นเด้อ
บ่
ป้าหอย
ถาอยู่หันลา
เอาหลานไปนั่งอยู่ฟังนั่นไป
ไปน้ำ
โอ้ยมาคือเว้ายากแท้เนาะลูกก็ดี
จูงไปจูงหลานไป
แก้วแขวหมูตันพันหมูเสียของป้าเว่าง่าย
อื
บ่อยากขี่
ม
ๆไม่เว่ายากตบขาดเครื่องใน
เรือ
แม่
ป้านั่น
ตาหอดหลาน
คือบ่ให้เอาแล้วอยู่เราอยู่ผู้เดียวเฮาไปเบิดทุกคน
อยู่กับป้ารับรองว่าป้ารักษากลุ่มกันแล้วไปไปไป
ป้า ป้าป้าพาผมไปงมหอยเด้อ
ให้
เออไปไปไป
เอองมหอยเด้อ
ฮะ
เอาหอยงามเด้อลูกเด้อ
มาลามา
เกตมณีนางเอ้ยพอได้ฟังพี่เป่าคือสิห่างไกลกันได้น้อง
บ่เป็นหยังดอก
น้ำตาคอลิ้นไหลสิห่างไกลสองน้อย
แม่
พี่สิเอาต้นคอยเกตมานี้ข้ามไปก่อน
พ่อระวังฮัก
พี่ว่าน้อง
เออเอาเจ้านั่นไป
ฮักลูกเนาะเอาแม่ไปก่อน
โอ้
ก่อน
ยจังสิกาบตาย้อนมาเอาหน่อยอีกคือสอง
พ่อเจ้าหักแม่
แม่บ๊ายบาย
ลองเกิดบังเกิดพี่น้องย้ำลูกกลางใจนี้
บ่ฮักพวกหนูเนาะแม่เนาะ ฮักแต่มีแม่เอาอีแม่ไป
เหลือแต่บุตรีคอยอยู่ฟังจนละที่นาม
ลมแห้งได้ป่าผมลมแห้ง
ย้ำแม่หนีไกลแล้วบุตาเอ้ยไป
แม่พร้อม
สิเบิง
เว้าง่ายๆเว้าง่ายๆเว้า
พี่บอกว่าสิไปเอิงพี่บอกว่าบ่ไปเอิงสิกลับมาเอาลูกหน่อยสองลาไว้อยู่โอ้ย ทั้งสากอนผู้หน่อยอย่าลงลองนาทีพัน อย่าสิลงนาทีท้องแม่กระแสเส้นทาง อย่าพากันลง นาง
โบกมือสั่งแม่มันเซ้ยแต่มันบ่ฮู้จักตังอีหยังก็เด็กหน่อยนี่
นาทีท้องจะลงทาง
สิลอยน้ำทาอยู่นี่เด้อ
ทำเอ้ย โอ้ยมันมีเหงือกปากเหลมันมีแก่ปากกว้างที่กินเจ้าเป็นเท้าตาย
ขึ้นมาแล้วแม่มันมีแขได้แม่ว่า
สาคอนทั้งบางอ่อนองเลยอายฟังเมียสั่งเลิกคำ
ห่วย พอบ่ไปบ่ทันบิดมันมาคือลงเล่นน้ำไว้แท้ละบักน้อยๆนั่น
อย่าสู่ลงนาทีพานแม่กระแสเส้นทาง
ขึ้นไปลูกลาขึ้นไป
อย่าพากันลงน้ำนาทีท้องเจ้าลงทาง
แขได้นั่นติดแขเด้
ถ้าคอยพ่อแจมเจ้ามาเอา น้อง
กัดหำเด้ ว่าย่านหำหรอกค่ะอยู่กับป้า
อีกเทือสอง ยอีกเทือสอง โอ้ ยนาง
ไปไปเถอะอย่าคิดหลาย
ไปเถอะเจ้าไพ่ดีๆได้อบ่อยู่หัวเฮือนั่นน่ะไพ่บ่อแข็งหัวจมน้ำบ่สูคนเลยนะ
อืม คอยเป็นคนทัดไทยอยู่บ่ต้องเป็นห่วงดอกเด้อ
ลูกละ อยู่ท่าแม่อยู่นี่เด้อ
สิไปถ่ายอยู่ห้องใหม่ได้บ่
อีหลาอย่าลงไปไกลน้ำเด้
เอาไปถ่ายอยู่บนพุ่นเนาะ
โอ้ยเดนาง โอ้ยเดนางพ่อเขาแล้วที่ลำเพลินขึ้นทงไปชมดงป่าใบใจห้าวเป็นบ้านอาปากกันเลยเอ่ยเป็นเพลงบ้าบัดเล่นน้ำกันจะมวนใจสุดยืนกลางคืนพี่อยู่คนเดียวกลางคืนพี่อยู่คนเดียวเขาเรียกบักเสี่ยวบ้านอยู่อีสานกลางวันไปเที่ยวลำธารกลางวันไปเที่ยวลำธารสนุกสนานอีสานลุ่มเรืองพยายามหน้าออกพรรษาพวกเราก็มาดูงานจากเรือสนุมสุขใจเลือเฟือสนุมสุขใจเลือเฟือในงานจากเรือคู่ใครคู่มันแต่ฉันยังไม่มีคู่หัวใจหดหูยืนอยู่คนเดียวสาวๆแล้วพ่อไม่ยุ่งเกี่ยวสาวๆแล้วพ่อไม่ยุ่งเกี่ยวเลยอยู่คนเดียวโอ้ยบักเกี่ยวอีสานฟังถึงการที่ล้ำลดลองส่งเตประสงค์แต่น้องห้องตาแต่ดังเป็นแม่ห้างลูกหนึ่งผัวป่าพี่สิอาสารักว่าแต่นางเอาอาย ถึงตายพี่นี่ก็ยอมถ้าพี่ได้หอมแก้มน้องสักฟอดสมใจละพี่อยากวิ่งไปกอดสมใจละพี่อยากวิ่งไปกอดอยู่ฟอดทั้งฟอดจะไม่ถอดแขนเลยน้องเอ๋ยพี่เป็นคนจริงไม่เคยรอกยิงให้ช้ำอุราถึงพี่เป็นหนุ่มบ้านนาถึงพี่เป็นหนุ่มบ้านนาก็พูดคำจาซื่อสัตย์เสมอไม่เหมือนกับพวกคนกรุงที่เห็นคนทุ่งเขาเอิ้นบักเดียวคนทุ่งชอบกินข้าวเหนียวคนทุ่งชอบกินข้าวเหนียวจึงเป็นบักเดียวอีสานเป็นตัวตัวของไอเป็นชายบ้านปากฟังสังกานกร้องยามเต่าบนเพลินเขาจะเอิญบ้านป่าเมืองแมนเขาจะเอิญบ้านป่าเมืองแมนแดนสวรรค์ชาวนาที่นี่ศาสตร์ก็เอิญเมืองกรุงกวางเมืองหลวงหลวงหลอกที่คอบอกพวกเจ้าเขาไอ้เสือลายตกบ้านไทยเขาติดยินนินทาตกบ้านไทยเขาติดยินนินทาว่าเป็นกาหงหงในอ้อยเจ้าทงในอ้อยเจ้า
บัดนี้หันมาย้อนกล่าวตายายเฒ่าผัวเมียอยู่กลางป่าเอากันมาบ่เคยได้ลูกหน่อยมาแท่นเสื้อสืบตระกูลเหตุการณ์นิทานที่เป็นไปจังไรนั่นพบกับตายายคนทุกข์คนยากโอกาสนี้ผู้ข้า
เสียงไอภาคสอง ว่ามันร้องเพลงไหน พ่อใหญ่มีที่ละบ้านเมืองเพิ่นเอิญซื้อข่อย เมียไม่ไงบุญ ซื้อนั่นเป็นจะมีความสุขบักขนาด ซื้อมีอยู่แต่ว่าหังทุกทุก เมียก็ซื้อบุญแต่ว่าเท่านี้กันเขาวัดขี้ห้อนโลด จากมันเล่าไปใส่บุ โอ้ยเกิดมาจะ
เท่าที่ตายแล้ว บ่มีเวียกหนังผัวข่อยพี่น้องมาเมื่อใดเว้าเพื่อนตั้งแต่เมีย ตายซะเท่า
<laughs> นี่ละพี่น้องเอ้ยครูสั่งครูสมครูทุกครูยาก สร้างเล่าอยู่ใด ได้กันมาจะกี่ร้อยห้อยปีแล้วลูกเต้าบ่มาแขนแอว ทาใดทาใดบ้านเมืองเพิ่นบอก
มันเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดตายกูบอกให้คืบไปคืบหนึงมันคืบบ่เป็น
<laughs>
คืบตื้อลูดนั่นมึงบ่ฮู้บ่คืบสักวันคันมันคืบพอดีเรามึงจังเฮ็ด มึงเฮ็ดบ่ถูกหมองมันสิได้จักเทื่อบ่ลูกขนาด
เอ๊ะอีหยังว่าเห็ดเห็ด
โอ้ยโง่หลายตายซะ
เอาเอาอีสี่เท่าเอ้ย มือนี่พ่อมาตาวันขึ้นสุริโยเป็นมือใหม่
อ้อ
กิจวัตรประจำวันของเฮาขั้นบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนี่ละบ่มีลูกเต้ามาสืบนอเทื่อแนวบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้สั่งซอยเฮากิน
เออ
มื้อนี้ขอยสิพาเจ้าไปขุดมันแซง
ไปหาเออแมนแมนแมนเก็บผักหักฟืนพอมาเผาทานขายไปเขามันทุกข์มันยาก
มัน อืม มาเฝ้าไปเฮา
เออไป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 
เดี๋ยวสวยมาแดดมันหอน
เออแมนแมนแมนข่อยกระบาคือเจ้าโอ้ยผัวข่อยกระพ่อซ้ำนี่จักมือดอกเขาจะเอาเขาทาดผัวกระได
บทนี้ว่าโอ้นออีแม่เอ๋ย ขี่เรือมา ตามสายน้ำมาถึงเสินกันริมฝั่ง โอ้ยงวกหน้ากลับขึ้นหลังหาสาวเพาะลูกลาบังอ่อนพอมซองบ่อยเห็น ยายเอ๋ย ย่านหลายเดย่านแต่ผมลิขิตเพิ่นสิมาขีดเส้นหนทางแบ่งไปคนทาง ย่านหลายเด ย่านแต่บางขันมุดตา ไว้ป่าดงขันพงไม่ ใจเอ้ยใจมาคิดหอนเห็นหูอันว่าลูกของกู ผู้คอยท่าอยู่ตะฟัง บัดนี้เกตมานี่ดอกนางเอ๋ย เจตมานี่นางเอ๋ยไอ้สิบอกให้เจ้านางของสามี อยู่ฟังนี่โอ้ยตัวได้สิอวยคืน ไอ้สิกลับคืนโค้งไปเอาบุตรตาลาทางสาครลูกชายพอง ละแม่เอ๋ยแม่ให้หมูเจ้าดอกคอยรอ นั่งกวางขาเอาพวมหมอจันหันนิท่านขันจิวจิวขันเลี้ยวเขา แม่นบอนจัง โอ้ยคนฟัง เอ้ยโอ้ยนอ เอ้ยนาโอ้โอ้โอ้ยละหัง บ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ ได้เอาเกตมานี่ไปฟังน้ำทั้งนี้ โตของเศรษฐาเองคิดว่าสิกลับไปเอาลูกชายกับลูกสาว อยู่ฟังน้ำทั้งนั้นกลับมาไว้ แต่ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นจังได้กระสังสิฟ้าวกลับไปเอาลูก แล้วสิกลับขึ้นมาหาเมียอยู่ฟังนี่อยู่บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ละมือบัดนี้เกตมานี้อ่อนหน่อยคอยตาฟังคอยผัว นางยังกลัวคนหัวลูกตัวกินอีนาง ดวง นับแต่ของเขาใหญ่ใช้เศรษฐาปาปี ยังไม่เห็นสามี เป็นไปเอาลูกหน่อยป่านนี้ก็บ่มา ตัวนางนางอยู่ท่ายิ้มทาวังกระแส ตานางแลลงไปสิแม่วังเวินกวาง บ่เห็นดวงสมอนอายใจ พระองค์วันที่ หรือเป็นหนีจากแล้วไก่น้องจังบอม น้องนี่นางอยู่ท่ายิ้มทาวังกระแส ตานางแลเห็นใจ แปลกกระใจบ่เคยปอด แม่นผู้ใดน้อนี่บ่เคยเห็นจากเทือ มาเหลือใจเอาเหลือ หัวบ่มาหานี่เต็มที่น้อง
เอ พวกเขามาถึงฝั่งน้ำแล้ว
ได้
ตรวจสายตาบอกว่า
นั่งคอย
ชีวิตแส
ว่ามีผู้ยิ่งบ่เป็นบ่
เออนั่นที่
ได้นั่งคอย น้อง
โอ้ยโชคดีในแม่มือนี่เนาะ
โอ้ ยละนะ
เถิดนะไอ้ฟ้าลั่น ฟ้าสะท้านว่านี่มือนี้มันต้องมีเหยื่อรถอันโอ
นี่
เก็บรีบ
ใช่ก็แล้วกัน
ว่าจังไหนเจ้านายฟ้าพา
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่งยังกลัวคนหัวลุก
ฟ้าลั่นฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น
ว่ามันฟ้าพาที่สนอกเว้ย
เอ้ ยเบอร์นี่สุเอกจ๋า
ตานั่งแล่ลงไปแม่
ครับ
ออกจากบ้านมารู้สึกว่าอารมณ์นี่งุดหงิด
ว่างเวินอวน บ่เห็นดวงสมอนอายใช่องค์อวนพี
เพราะอย่างเพราะว่าบ่เห็นผู้ยิ่งจะผ่านสายตากันเลย
หรือเป็นนี้จากน้องไปแล้วบ่มา
บอกเห็นผู้หญิง
อืม
อารมณ์เสีย
อีกว่าโดนอารมณ์เสีย
ถ้าไม่เห็นผู้ยิ่งอารมณ์เสีย
โอ้ยอารมณ์เสียเนี่ยมันตดดอกเว้ย
บ่ว่าลูกเขาเมียเขา
แม่นบ่
ว่าสะพานกับบ่จุงมันคือกัน
ตานั่งแล่เห็นชายแปลกกระใจบ่เคยพอ แม่นผู้ใดนอนี่บ่เคยเห็นจักเทือ ตั้งเหลือใจเอาเหลือผัวบ่มั่งหอนี่สิทำเทจังใด
เอา เสียงผู้หญิงอยู่ใส่วะฮะ
เออ
สามคน
ฟังฟังฟัง
ฟ้าแล้ว
ตัว
เสียงนี่
เกตมานี่เดินนางแล้วนางเราทาอายไปเอาลูกกระบ่เห็น
คันว่าเป็นเสียงผู้หญิงจะต้องเป็นเสียงผู้สาวเด้อนี่เด้อ
อ้าว <laughs> ไปซองซองเบิ่งโถเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึกคำว่าหางมบักหอยบ่ <laughs> หอยทะเล
เอาทาทาผมอยู่นี่
เกตมานี่ไป
อ่าอ่า
เดี๋ยวลูกน้องที่ไปจอบเบิง
เออไปไปไป
ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขามา
ต่อไปหาบ้าง
รีบออกมาไวๆนะ
ไล่งานเจ้านาย
ไปไปไปหา
เดี๋ยวรถ หูจักบ่นี่ นักสืบ
เออ
เออ
โอ้ย
หาเบิง
มาส่งเป็นตายานเทน้อง
โอ้ คือสีไม้
ไอ้ฟาลั่นมื้อนี้คงสิบ่พลาดดอกนะผมว่านี่
จังหวะนั่นที
อ่า
โอ้ยโชคดีเลยแม่
เอาซองเหนืออยู่
บ้านหลังนี้มีเฮือนอยู่บ่
บ้านสิตายบ่ท่าน้ำตัว
เอา
ห่วย
ท่าน้ำมันก็สิมีกระท่อมอยู่ตัวเนาะ
มาเว้าไปตาแต่ซี่แตกแต่นอเว้าอีหยังก็ดี
กระทอมจังไดก็ยังว่าห้อยแต่ฟังค่อยผัว
ว่ามันสิบ่ตกแต่ฟังตายที่ท่าน
ตกกันมันหัวสัตว์ขี้ดีลงโลก
โอ้ย ข้า
สงสัยจะเป็นคนต่างประเทศ